วันนี้เราจะมาแนะนำให้รู้จักกับต้นกระเพราแดงนะครับ ต้นกระเพราแดงนี่เขาก็จะแดงจริงๆดูก้านเขาสังเกตจากก้านเขาเห็นไหมฮะ ก้านเขาก็จะออกสีแบบ แดงเข้มนะครับ การขยายพันธุ์ของเขาก็ ผมก็ใช้เนี่ยนะครับช่อดอกที่มันแก่หน่อยแล้วก็ไปโรยๆเขาก็จะขึ้นเองบางทีเขา ยังไม่ทันเก็บเขาก็กระเด็นไปแล้วก็ไปขึ้นตามพื้นนะเยอะนะ นี่เราก็จะถ่ายคู่จะขึ้นใกล้กับต้นพริกขี้หนูนี่นะครับ คือกระเพราแดงเนี่ยเขาจะมีกลิ่นฉุนมากนะครับเอาไปทำกับข้าวเนี่ยผัดเผ็ดเนี่ย เขาจะหอมกว่ากะเพราเขียวธรรมดานะครับ โดยเฉพาะ ช่อดอก อ่อนๆอย่างเงี้ยนะครับช่ออย่างเงี้ย เด็ดแล้วก็ผัด ไปกับผัดเผ็ด ทุกชนิดนะครับก็จะมีรสหอม ชวนกินนะครับ ใบเขาก็ลองเด็ดเอามาดมก็จะ หอมมากนะครับโล่งจมูก นี่นะครับช่อดอกเขาช่อดอกเขา ที่เขาจะขยายพันธุ์ด้วยช่อดอกนะครับ เห็นไหมครับ ก้าน ลำต้นเขาก็จะสี ออก แดงนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ งามนะต้นนี้งาม กระเพราแดงครับ